ผมเชื่อว่าพวกเราจะมีเรื่องราวแห่งชัยชนะเล่าให้คนอื่นฟัง สองโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่บอกว่าแต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์พระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเราพี่น้องอาจจะคิดว่าพี่น้องล้มเหลวแล้วพี่น้องไม่ไปถึงเส้นชัยทำผิดพลาดหลายอย่างในชีวิตแต่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับคนที่เชื่อพระเยซูนั้นไม่ได้ลงเอยที่ความพ่ายแพ้ หรือลงเอยที่การติดยาเสพติดหรือ ไม่มีชัยชนะในชีวิตพี่น้องครับชีวิตของท่านเรื่องราวของท่านนั้นจะลงเอยด้วยชัยชนะ ท่านอาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้แต่ว่าท่านสามารถมั่นใจได้ว่าพระเจ้าของท่านนั้นเตรียม จุดหมายปลายทางของท่านตั้งแต่ต้นจนจบนั้นจุดหมายปลายทางคือชัยชนะบางทีพระองค์อาจจะพาท่านถอยหลังไปนิดนึงเพื่อไปเตรียมท่านให้สูงขึ้นเพื่อจะไปข้างหน้าให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเพราะท่านยังไม่พร้อมตอนนี้ พระองค์กำลังเข้าไปทำงานในจิตใจของท่านเพื่อเตรียมท่านเพื่อให้ท่านนั้นเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ในอนาคตอย่าท้อใจสู้ต่อไปเดินด้วยความเชื่อต่อไปนะครับ